สำหรับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาภาพรวมของลัคนา 12 ราศีในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 นะครับ ก็จะตรงกับนะครับ ช่วงเทศกาลสุดท้ายก็คือลอยกระทงหรือเทศกาลสุดท้ายของการทอดกฐินตรงกับวันพุธนะครับที่ 5 พฤศจิกายนก็คือขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เพราะอานิสงส์กฐินเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ออกพรรษาจนถึงวันเพ็ญเดือน 12 นะครับเรียกง่ายๆตรงกับลอยกระทงพอดี ก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านในช่วงเวลาที่ผ่านมาใครที่ได้ทำไว้นะครับหรือว่าผมได้ทำ เรื่องกฐินนะครับก็ขอแจ้งบอกกล่าวบอกคุณทุกคนที่ได้ติดตามทาง YouTube Facebook TikTok ทุกช่องทางโซเชียลของผมก็ถือว่าอนุโมทนาร่วมกันหลายคนบอกไม่มีเวลาทำบุญ นะครับไม่เป็นไรคุณอย่าเอาเวลาที่มี ไปทำความไม่ดีก็แล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับการโยกย้ายของดวงดาว ในช่วงนี้นะครับเริ่มต้นเนี่ยดาวพระเกตุจะโคจรเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 9 พฤศจิกายนเวลา 10:46 น.นะครับอันนี้เป็นดาวพระเกตุก่อนหลังจากนั้นเนี่ยตัวของดาวเนี่ยนะครับ พระศุกร์จะโคจรเป็นเกษตรในวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับตรงกับวันอังคาร ดาวพระศุกร์จะเป็นเกษตราธิบดีมั่นคงในช่วงเวลา 10:11 น.แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอช่วงกลางเดือนเนี่ย ตรงกับวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน ตี 3:31 น.ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก และในช่วงท้ายเนี่ยดาวพระศุกร์จะโคจรเป็นประนะครับ ในเรือนของราศีพิจิกเรือนพระอังคารเนี่ยตรงกับวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ 14:43 น.เท่ากับในเดือนนี้เนี่ยดาวพระศุกร์ย้าย 2 รอบหลักๆคือพระเกตุเข้าสู่ราศีเมษดาวพระศุกร์เข้าราศีตุลแล้วดาวพระศุกร์ก็เข้าราศีพิจิกเท่ากับเดือนนี้ดาวพระศุกร์ย้าย2ทีเร่งนิดนึงนะครับแล้วก็เท่ากับพระศุกร์เสริฐถือว่าเดินเร็วนะครับหลักโหราศาสตร์เรียกว่าเสริฐพระอาทิตย์เป็นปกติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพระศุกร์เสริฐอย่างเดียวไม่พอวันที่ 7 พฤศจิกเนี่ยดาวพฤหัสบดีที่เป็นมหาอุดราศีกรกฎก็ เริ่มเดินพักองศานะครับเท่ากับดาวพระศุกร์เขาเดินเสริฐดาวพฤหัสเดินพัก ในขณะเดียวกันเนี่ยดาวพระเสาร์นะครับวันที่ 16 เดือน 11 เนี่ย ดาวพระเสาร์เขากำลังจากเดิมที่เคยถอยหลังพักองศาตั้งแต่ 23 สิงหายามเนี่ยเขาเริ่มหยุดนิ่งวันที่ 15 และ 16 เนี่ยพฤศจิกเริ่มเดินหน้าเป็นปกติเท่ากับไอ้ตัวบาปเคราะห์เดินหน้าไอ้ตัวสุภเคราะห์เดินถอยหลังนะครับพฤหัสเดินถอยอย่างเงี้ยโนเนียโพพันเดือนนี้น่าจะ มีเรื่องหน่อยเพราะดาวโคจรวิปริตเยอะนะครับพฤหัสตัวหลักๆก็เสียดาวพระศุกร์ก็เดินเร็วเสียเหลือเกินนะครับ อันนี้อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ก็ เป็นการโยกย้ายดวงดาวต่างๆในการบอกกันส่วนลัคนา 12 ราศีจะเป็นอย่างไรสามารถติดตามรับชมกันในคลิปต่อไปได้เลยครับ สำหรับลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนนะครับในเดือนนี้เนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนเลยเขาบอกว่าคู่ครองคนรัก ช่วงนี้จะได้เจอคนที่เข้ามาตามจีบหรือว่าคู่ครองคนรักเอาเงินเอาทองมาให้สายเปย์ออกให้อยากได้อะไรเดี๋ยวเขาซื้อให้นะครับช่วงนี้อยากได้อะไรเนี่ยให้บอกแฟนบอกคนรักเดี๋ยวเขาจะเป็นสายเปย์ป๋าเปย์ป๋าดัน มหาราณี มาช่วยเหลือมาช่วยดันบอกผู้หลักผู้ใหญ่ติดขัดเรื่องใดบอกพ่อบอกแม่บอกผู้หลักผู้ใหญ่บอกคนรักผมว่า เขาจะช่วยสนับสนุนเรื่องเงินเงินทองทองของคุณเป็นอย่างมากจริงๆนะครับในขณะเดียวกันต่อมาเรื่องของความรักก็ดีแล้วเรื่องของงานเป็นยังไงเรื่องของหน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายงานสำคัญให้หรืองานที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ให้เรามีอำนาจในการตัดสินใจให้เรามีอำนาจในการควบคุมดูแลนะครับตรงนี้เนี่ย จะอยากทำไม่อยากทำเนี่ยก็ทำไปก่อนเพราะตรงนี้จะเป็นผลงานเป็นประวัติเป็นโล่เป็นกล่องเป็นโปรไฟล์ portfolio ต่างๆให้คุณ ในการเดินหน้าในวันข้างหน้าเหมือนมีประกาศนียบัตรต่างๆในการทำครั้งนี้พอทำเสร็จแล้วคุณจะได้ประกาศนียบัตรหรือหน่วยงานส่งคุณไปอบรมเพื่อที่จะเพิ่มคุณวุฒินะครับเพิ่มวัยวุฒิต่างๆเพิ่มสิ่งต่างๆเพื่อให้คุณเนี่ยมีใบการันตีวันข้างหน้าจะได้เป็นตัวแทนหน่วยงานองค์กรหรือมีเกียรติยศชื่อเสียงผมว่าเป็นอย่างนั้นรวมไปถึงตัวคุณเองอาจจะเป็นตัวแทนองค์กรหรือหน่วยงานไปเป็นวิทยากรแทน ไปออกงานสัมมนาแทนแล้วเดี๋ยวเขาก็มีค่าจ้างค่าน้ำมันให้เนี่ยคุณก็ได้ส่วนหนึ่งองค์กรก็ได้สักส่วนหนึ่งไปอย่างนั้นนะครับและที่สำคัญช่วงนี้คุณมีเกณฑ์เดินทางไกลถึงต่างประเทศได้ร่วมงานระดับชาติได้ร่วมงานนะครับมีชื่อเสียงกับคนดังมีชื่อเสียงหรือได้ออกงานสังคม งานใหญ่เช่นเขาเปิดตัวสินค้าในเรื่องของงานเกษตรกรรมต่างๆก็ได้หรือนะครับงานตรงงานแต่งที่คุณอาจจะต้องได้รับเกียรติเช่นเป็นเจ้าพงเจ้าภาพนะหรือเป็นประธานงานหรือเป็นอะไรอย่างนี้ต่างๆผมว่าดีหรือว่าถ้าเกิดว่านะครับจะให้เสริมดวงของคุณเนี่ย ก็จะเป็นเจ้าภาพกฐินนะครับ หรือพระปงพระป่าหลังจากบทอธิสงฆ์กฐินไปแล้วก็แล้วแต่คุณแต่ถ้าทำแบบนี้ ผมว่าดีนะครับจะเป็นการเสริมดวงชะตาชาวมิถุนถ้าถามว่าในช่วงนี้นะครับ ต่อมาเรื่องของ ตัวคุณเองเนี่ยลูกหลานบริวารอันนี้ผมว่าในช่วงแรกอาจจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะต้องปวดเศียรเบญเกล้ารู้สึกเอ๊ะมึนๆงงๆเรื่องของลูกหลานบริวารอาจไม่ค่อยได้ดั่งใจสั่งงานซ้ายไปทำขวาสั่งงานขวาไปทำซ้าย ต้องค่อยๆสั่งสอนค่อยๆปรับค่อยๆแก้กันไปแล้วพอครึ่งเดือนหลังเนี่ยเขาเริ่มเข้าที่เข้าทางเขาจะอ๋อโอเคโอเคเริ่มเป็นไปได้เริ่มเข้าที่เริ่มเข้าทางจะเป็นอย่างนั้นนะครับและที่สำคัญเนี่ยทุกอย่างเนี่ยนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะมีจุดสังเกตอยู่บ้างงานที่เข้ามามักเป็นงานที่ให้คุณแก้ไขปัญหา ให้คุณนะครับ เป็นคนคอยที่จะรับผิดชอบงานสำคัญมีโปรเจกต์โครงการหรือคนมาปรึกษาคุณแบบศิลานีหรือคุณเองเป็นคนรับจบทุกงานงานไหนมีปัญหามาถึงคุณคุณค่อยๆแก้ไปในช่วงนี้จะเป็นอย่างนั้นและคุณจะแก้ได้และจะได้รับเกียรติยศชื่อเสียงเป็นผลงานเป็นโปรไฟล์ของคุณอีกต่างหากเนี่ยผมว่าดูแล้วเดือนนี้ถือว่าชาวลัคนาเมถุนไม่ธรรมดานะครับแต่ถ้าหากต้องระมัดระวังอะไรสักหน่อยนึงเนี่ยก็ระมัดระวังเรื่องของนะครับอาหารเป็นพิษ หรือในเรื่องของไปที่มีฝุ่นเยอะคุณอาจจะเป็นภูมิแพ้น้ำลงน้ำเหลืองผิวหนังไม่ค่อยดีในช่วงเดือนนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้เป็นบทสรุปสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนพฤศจิกายน 2568 ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางเลิกใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ